ดีค่ะ วันนี้ มีเวลาก็แวะมาดูว่า ลีคป่าเกิดหรือยัง เกิดแล้วค่ะ เกิดแล้ว นี่ไงคะ นี่ นี่คือลักษณะของ ต้นลีคป่า นี่นะคะ นี่ อ๋อสวยจัง แต่จะไม่เก็บตรงนี้ให้ดู นะตั้ง เดี๋ยว ขอตั้งกล้องแป๊บหนึ่งค่ะ น้องน้องน้องเธอไป ตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ น้องเธอไปลูกเธอไป นี่ แป๊บเดียวค่ะแป๊บเดียว น้องน้องน้องเธอมานี่เธอมานี่ ปล่อยไม่ได้นะเนี่ยค่ะ ถ้าปล่อยแล้วเขาจะเดินเตลิด ถ้าหากเดินไปทางด้านซ้ายเนี่ย ถ้าเดินไปทางด้านซ้าย ก็จะต้องเจอลีคป่าเนี่ยเขาจะเกิดอยู่เป็นกลุ่ม เป็นหย่อมๆนะคะ ขอสวม สวมถุงมือ แป๊บเดียว โทษที มันจะแตกต่างจากกระเทียมป่าที่ น้องๆทางยุโรปเก็บ แตกต่างกัน แต่ถ้าดูเผินๆคล้ายกันมาก <laughs> โทษที โอ้หยิบมาก็เป็นถุงมือที่ใช้แล้ว ไม่ได้เตรียมพร้อมเลย อากาศยังเย็นอยู่ ดีนะที่ถือเสื้อกันหนาวมา เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ แล้วพื้นป่าก็เปียก เพราะหิมะเพิ่งละลาย ลีคป่าเนี่ยบางรัฐเขาห้ามเก็บ เขาจะห้ามเก็บเลย เพราะว่าที่เคยเล่าให้ฟังอะใช้เวลาในการขยายพันธุ์นานมาก ถึงเจ็ดปี เนี่ยเห็นที่เป็นต้นขนาดเนี้ย เธอมาใกล้ๆ ที่เป็นต้นขนาดเนี้ย หลาย อายุหลายปีแล้วนะคะ อ่ะเอาอย่างเงี้ย นี่ ที่ว่าต่าง มันต่างกันมากนะคะ เนี่ย ดูใบ ใบจะเป็นแบบนี้ แล้ว ตรงสีแดงๆเห็นไหมคะ เนี่ย ตรงกลางเนี่ย ตรงเนี้ย จะเป็นสีแดง จะมีที่เป็นก้านเป็นสีสีแดงแบบเนี้ย แล้วยังไม่มีดอก เนี่ยนะคะ มันจะไม่ไม่เหมือนกระเทียมป่า ไม่เหมือน นี่คือใบเขา บางคนบอกนั้นเป็นใบดอกไม้ มันไม่ใช่ใบดอกไม้ เพราะมันเป็นมีกลิ่นเหมือนกระเทียม แล้วก็เหมือนกลิ่นใบหอม ให้ดูใกล้ๆ นี่ค่ะ นี่นะ นี่ จะเห็นความแตกต่าง จะไม่เหมือนใบกระเทียมที่น้องๆทางยุโรปเก็บ นี่ค่ะ นี่ นี่คือที่มีก้านเป็นสีม่วงออกสีน้ำตาล ให้ดูตรงกลุ่มนี้ จะเกิดเป็นหย่อมๆ ถ้าหากใบดอกไม้เนี่ยเกิดเนี่ย เนี่ยเป็นอันนี้ใบดอกไม้นะคะ ส่วนอันนี้เป็นใบลีก กระเทียมไม่ใช่ค่ะลีกป่าก็จะเกิดเนี่ย เขาเกิดมาจริงๆ แล้วก็เกิดเป็นหย่อมๆ ตรงนี้อีก นี่คือลักษณะ นี่ก็น่าจะประมาณสามปี สามปีพอออกดอก พอมีเมล็ดเมล็ดหล่นลงพื้น เขาบอกว่าพอเมล็ดหล่นลงพื้นต้นนั้นนะคะ อีกเจ็ดปีถึงจะ ถึงจะโต ส่วนอันนี้เมื่อปีที่แล้วเข้าใจผิด เนี่ย เข้าใจผิดว่าเป็นผักกูดมันไม่ใช่นะคะ โอ้ยดีใจมาเห็นลีกแล้ว นั่นอีกกลุ่มหนึ่ง ตรงนี้นะคะ ตรงเนี้ย จะเกิดอยู่เป็นกลุ่มอย่างเงี้ย จะยังไม่เก็บตรงนี้ เอ๊ะ อะไรเนี่ย ใครมาทำ ใครมาทำก็ไม่รู้ นี่ดอกไม้นะคะ ส่วนอันเนี้ยลีก ดูหัว โห เนี่ยค่ะ ลีกเขาจะมีหัว นี่ แสดงว่ามีคนมาขุด คนขุดลีกไป อาจจะใช่ อาจจะใช่นะคะ ใช่แน่ คนขุดไป เขาก็ขุดไปแค่นี้แหละ นู่นอีกหย่อมหนึ่ง นี่คือดอกไม้ ใบลายๆเนี่ยค่ะ เป็นใบดอกไม้นะ ส่วนอันนี้คือต้นลีก เนี่ยค่ะ นี่ นี่อยู่ตรงนี้อีก นี่ดอกไม้ เขาจะเกิดอยู่คู่กันเนี่ย ดอกไม้ นี่ไงลีกอีกกลุ่มหนึ่ง นี่ นี่อีกกลุ่ม สวยจัง กลิ่นจะคล้ายกับกระเทียม ปนกันกับหอม อันนี้ดอกไม้อะ ก็จะเกิดพร้อมกันเลยกับลีก นี่ อ้าว ขยายไม่ได้ซะละ ถ้าเดินหาอีกก็จะเจอลีกเป็นกลุ่มๆ แต่นู่นอยู่ตรงนู้นอีก ตรงนู้นอีกกลุ่มหนึ่ง นู่นค่ะ ตรงนี้อีก นี่ นู่นอยู่ตรงนู้น แล้วก็อยู่ตรงนี้ โอ้ดีใจ เจอลีกแล้วเนี่ยค่ะนี่ นี่อีกกลุ่มหนึ่ง นี่ ดูสิ คนเข้ามาถอน เนี่ยเข้ามาถอน เขาจะกินหัวลีกขนาดนี้ ถ้าหัวเล็กๆขนาดนี้ค่ะ เขาเอาไปดอง มันจะอร่อยกว่าที่ที่แก่แล้ว ส่วนตรงนู้นสีเขียวๆ ตรงนู้น ไม่ใช่ลีกนะคะนู่นน่ะ มันเป็นใบอะไรก็ไม่รู้ เนี่ยลีกอีกกลุ่มหนึ่ง ถ้าเดินหาอีกก็ต้องเจอ แต่จะพาไปดู จุดหนึ่งที่มันมีเยอะมาก ไปน้องมา เดี๋ยวเดี๋ยวต้องจูงเดี๋ยว หยุดก่อนหยุดก่อน อันนี้น่าจะเป็นของกระต่ายมั้งเนี่ย ดีใจ ดีใจที่นี่เกิดมา แล้วจะไปดูตรงที่ ที่ปีที่แล้วที่เก็บเขาไป เว้ย อ๋อห่าน ห่านห่าน นึกว่าห่านบิน อึ๊บ โดดลงโดดลงโดด อ๋อคนเขามาเก็บลีก แสดงว่าคนที่เคยเก็บเนี่ยค่ะนี่ นี่นี่เก็บ เขามาขุดเอาไป เขามาขุดเอาไปดอง เขาก็ขุดไปแค่นี้แหละ นี่ค่ะ เราไปดูฟากนั้นก็ ฟากนั้นเป็นยังไง นี่เป็นผักเสี้ยน นี่ก็เป็นกระเทียม ครั้งก่อนเนี่ยพอเจอกลุ่มตรงนี้แล้วเดินไปตรงนี้ เยอะเยอะยิ่งเดินยิ่งเจอลีก เอ๊ะจะเดินทางนู้นหรือทางนี้ เดินทางนี้ก็ได้ค่ะ น่ะที่เห็นเป็นกลุ่มๆเนี่ยที่เป็นหย่อมน่ะคือลีกนะคะ นี่ เป็นหย่อม นี่ นี่ไม่ใช่ แล้วก็อยู่ตรงนู้น ตรงนี้ อีกหน่อยก็จะเกิดขึ้นมาอีก นี่นะคะ อันนี้เป็นสีเขียวเมื่อกี้ที่ให้ดูน่ะเป็นสี น้องน้องน้องอย่าเหยียบออกมา ออกมา อันนี้เป็นสีเขียว ดูหัวเขาสิ หัวก็จะประมาณเมื่อกี้ แต่ยังไม่เก็บนะคะ ไว้อีกอาทิตย์หนึ่งจะมาเก็บ นี่เป็นสีเขียว ทำไมยังซูมอยู่ หรือว่าจะเดินไปทางนี้ เพราะ เนื่องจากว่ามีเวลาจำกัด เพราะว่าต้องไป ไปหาผักกูดด้วย เดี๋ยวเดินขึ้นไปวันนี้ เดินอย่างได้เดินอย่างนี้แล้วเดินไปเลย แล้วก็ค่อยๆปีนขึ้นไปบนนั้น น่ะที่เป็นหย่อมๆน่ะ ทั้งนั้นแหละค่ะ ยังเล็กอยู่ นี่ มันจะไม่ได้เกิดเต็มลานไม่ไม่ใช่อย่างนั้นเห็นไหมคะนี่อีกกลุ่มนึง นี่อันนี้เป็นสีแดง นั่นนะคะก้านเป็นสีแดง นะ ตรงจุดนี้เป็นสีแดงส่วนมากจะเจอสีแดง หรือสีม่วงค่ะ จะมากกว่าสีเขียว นี่อีกกลุ่มหนึ่ง นี่ ยังไม่ได้เก็บให้ดูนะคะ น้องตามมา โอ้ยต้นออกเขา ที่เขียวๆนั่นอะไร นั่นอีกหย่อมหนึ่ง นั่นค่ะ นั่นน่ะ เดินทางนี้แหละเดี๋ยวปีนเนิน ขึ้นปีนเนินขึ้นไป ฮะซูมไม่ได้อ้าว เดี๋ยวซูมได้เดี๋ยวซูมไม่ได้ นี่ค่ะอีกหย่อมหย่อมหนึ่ง จากนั้นก็ จะปีนขึ้นไปบนนี้ นี่ จะปีนขึ้นไปบนนี้ค่ะขอบคุณท่านผู้ชมมากๆไว้พบกันใหม่นะคะจะพามาเก็บวันนี้พามาดูก่อน แล้วครั้งหน้าจะพามาเก็บขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสวัสดีค่ะ